Samsung inverter นะครับ เป็นรุ่น สอง ประตูนะครับ อาร์ ที ยี่สิบสอง เอฟ จี อาร์ เอ นะครับ แปดจุดสี่ คิว อาการก็คือไม่มีความเย็นนะครับ มีพัดลมทำงาน แล้วก็หลอดไฟติดนะครับ แต่ไม่มีความเย็น คือตอนนี้ จะหลอด แอล อี ดี กระพริบนะครับ หลอด แอล อี ดี Protect กระพริบนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ไม่สามารถออกตัวได้นะครับ จะดังตึกตักตึกตักตึกตักอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นระยะเป็นระยะนะครับ ง่ายๆนะครับ อาการนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์เสียนะครับ ผมมีตัว test คอมอยู่เป็นเป็นกล่องที่เอาสายมาต่อเข้ากับปลั๊กตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นเหมือนเดิมครับ นั่นก็หมายความว่าคอมเพรสเซอร์เสียต้องเปลี่ยนคอมนะครับ ตู้เย็นเครื่องนี้เดี๋ยวลองถามลูกค้าดูก่อนว่าเขาจะโอเคไหมกับราคา จากที่เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ไปแล้วนะครับ ตู้เย็น Samsung inverter นะครับ คอมเพรสเซอร์ลูกนี้นะครับ เปลี่ยนไปเรียบร้อยเติมน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ก็ชั้นล่างก็เย็นปกตินะครับ ชั้นล่างเย็นปกติ แล้วก็ชั้นบนก็เป็นน้ำแข็งปกตินะครับ เติมน้ำยา สี่สิบหก กรัม ตามมาตรฐานโรงงานนะครับ เรียบร้อย ก็จะส่งงานลูกค้าได้นะครับ วันนี้จะโทรให้ลูกค้ามารับเครื่องนะครับ ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ